อาทิเช่น ตู้เย็น จักรยานไฟฟ้า และส่วนลดในงานอีกเพียบ ม่วนจอยกับรถแห่ ดนตรีสด ข่าวดีครับ พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่าน ขอเชิญชวนเกษตรกรทุกท่าน เข้าร่วมมหกรรมงานขายเคมีเกษตร ที่ร้านเกษตรสามเกลอสาขาวังสามหมอ ที่จำหน่ายทั้งปุ๋ยและยาคุณภาพ ภายในงานร่วมรับประทานอาหาร และพบกับโปรโมชั่นสุดคุ้ม ส่วนลดของแถมมากมาย ในวันพุธที่ 23 เมษายน 2568 นี้ ห้ามพลาด ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 15 นาฬิกา 30 นาที พบกันที่ร้านเกษตรสามเกลอสาขาวังสามหมอ ร้านติดกับรีสอร์ทนาราเพลส แล้วพบกันนะครับ ปุ๋ยโคตรดี ตราหงส์ดำ ผลิตภัณฑ์